สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องโปรกันนะครับ ผมลงแรงแล้วเจอโปรครับเมื่อคืน ถ้าอยากรู้ว่าโปรคนนี้เป็นยังไงครับ ไปดูกันเลย นะครับ และนี่ก็คือโปรกันนะครับ นี่ครับว้าว GM นะ เพื่อนเขาไม่น่าจะโปรนะ แต่แต่งตัวไก่มาก นี่ครับยิงอย่างนี้ครับ ก็นึกว่าไม่โปรนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าไม่โปร นึกว่าอ้อเขาเทพยิงหัวนะครับ อันนี้คือช็อตแรกนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปดูช็อตที่2กัน และนี่นะครับคือช็อตที่2คือเขาเห็นว่ามีตัวยิงกันอยู่ข้างหน้านะครับ เขาเล่น M79 ดูนะครับ ยิงตุ้ม เนี่ยครับ คือผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคือแบบ โอ้โห เกิน นึกว่าไม่โปรที่จริงเขาโปรนะ เดี๋ยวตัดไปดูช็อตอีกช็อตที่3กัน มีอีกช็อตหนึ่งโอเคครับ และนี่ก็คือช็อตที่3ครับที่เขายิงกันดู เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว คือแบบโปรก็คือโปรอ่ะ ฝาก GM ด้วยนะ ดูดิ ดูเพื่อนเขานะ ดูดิ คือแบบโปรก็เกิน ผมไม่ชอบเลย ทำไมเขาต้องโปรกันด้วยอ่ะ เอาไม่มีปัญญาเล่นเหรอครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปดูพวก UID หรือว่าตัวของเขากันนะครับ แล้วเพื่อนเขาด้วย โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปดูกันเลย นี่นะครับ เราก็ตัดมาอยู่ที่หน้าตัวละครของเขา แล้วก็เพื่อนของเขากันนะครับ ต่อไปเป็นเพื่อนของเขานะ ดูนะ ไหนนะ นี่ครับ นี่ รักเนย เนี่ยครับ แรงได4นะ โอ้ แต่เล่นด้วยกันนะ แค่ดูแค่นั้นแหละ แล้วก็มีไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยครับดู ผมก็ไม่รู้อะว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมาด้วยกันนะ เพราะว่าเขาอยู่ในกลุ่มกัน อยู่ในเกมกันหมดเลยอะ เนี่ย ตอนแรกเขาอยู่ในกลุ่มกันอะเนี่ย อันนี้อีกคนนึงเนี่ย คือแบบ ก็เกินบางทีอะ และถ้า GM เห็นคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก GM แบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ